สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ช่องรถบ้านสมชายมีนบุรีอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ผมมีรถที่จะมารีวิวอีกแล้วล่ะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะรับชมคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันก่อนเลยนะฮะที่เห็นอยู่ตรงหน้า NISSAN SYLPHY 1.6E AT ปี 2006 ครับ คันนี้นะราคาอยู่ที่ 349,000 นะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ 349,000 นะฮะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่า 72 งวดนะฮะ วันนี้ผมจะพาดูบรรยากาศรอบคันนะฮะ ของเจ้าตัว NISSAN SYLPHY 1.6E AT ปี 2016 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
It to me like. I love you.
เป็นไงบ้างครับกับบรรยากาศรอบคันนะฮะของเจ้าตัว NISSAN SYLPHY นะฮะ 1.6E AT ปี 2006 ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่อยากมาดูรถนะฮะสามารถมาดูรถได้ที่โชว์รูมรถบ้านสมชายนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดแผนที่ไว้ให้ใต้คลิปนะครับหรือว่าติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจรถบ้านสมชายนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอและทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเช่นกันเลยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องรถบ้านสมชายกันด้วยนะครับแล้วเราเจอกันในคลิปหน้านะครับผมนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ